เฮล lo สบายดีสวัสดีคะ่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วนะทุกคนเมื่อนี้นอะสาววอนก็อยากให้ทุกคนมาพิจารณาเบึ่งคลิปนี้อีกทุกคนล่าสุดเนาะคือไอ้บอยคมเมนเนาะได้ออกมาบอกว่าประเทศไทยเป็นคนสร้างสงครามครั้งนี้แล้วออบอกให้ประเทศไทยต้องเป็นคนรับผิดชอบโอ้โหทุกคนฟังแล้วรู้สึกเป็นอะไร ก็อยากให้ทุกคนเนาะมาฟังแล้วพิจารณาไปนํากันในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้สาวนก็อยากให้ทุกคนไปฟังบอยคามนเว้าจังไดทุกคนไปฟังในคลิปพร้อมๆกันมึงต้องรู้ไว้นะว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี้ยพวกมึงเป็นคนก่อนะเพราะฉะนั้นดินแดนที่เป็นอธิปไตยของพวกกู นะมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทําอะไรและว่าเรือประชาชนของประชาชนของกัมพูชาที่มึงไปทําลายเนี่ยมึงก็ต้องชดใช้โอ้โหปนะึง,อ,งปอ,อ,นะอ้ยสงครามเนี่ยไม่ใช่แบบต่างคนต่างเริ่มนะสงคราม<อ>นี่คือมึงเป็นคนเริ่มนะ<ห>มึงพยายามที่จะมาตีเอาดินแดงของประเทศกูไม่ใช่พวกกูเนี่ยพยายามที่จะตีเอาดินแดงของประเทศมึง วูกนะูไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยทําทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมึงจะฟังมึงฟังเดียวนะภู<อ>กู้พยายามที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเองนะส่วนเรื่องกำลัง<อ>จะตามพวกมึงอ่ะอยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึง่ง<อ>แต่ประเทศหรือโลกเขาก็มีกฎหมายนะ<อ>เขาก็แบ่งเขต<อ>ชัดเจนนะว่าประเทศไหน พรมแดนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะมันก็มีเขตแดนมีอะไรกันชัดเจนนะถ้ามึงแบบมั่นใจอะไรขนาดนั้นมึงก็ไปศาลที่นะฟังกูก็พยายามที่จะเรียกร้องมาตลอดนะว่าถ้ามันเคลียร์กันไม่ได้สองฝ่ายเนี้ยจะต้องขึ้นศาลแต่มึงก็ไม่ไปนะกูก็แปลกใจว่ามันมีแต่โจรน,นะที่แบบมันไม่กล้าที่จะขึ้นศาลนะคือ แล้วท้ามึงบอกว่าแพ้สงครามแบบไม่มีสิทธิเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่นะไม่ได้แพ้สงครามอ่ะคือพวกคูเนี่ยโดนพวกมึงรุกการน,นะเพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปก<อ>็คือ,อจะต้องไปสู้กันนะจะต้องไปสู้กันต่อแล้วก็ไอ้ภาพอะไรต่างๆที่พวกมึงจะมาทำลายแบบบ้านเรือนประชาชนบ้านครูนะมีคนเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน แล้วก็แอ6อะไรของเมืองที่แบบมาบ้อมในประเทศกูเนี่ยมึงก็ต้องชดใช้เหมือนกันนะเออมึงแยกให้ออกนะไม่ใช่แบบสงครามที่แบบสมัครใจระวางฝั่งกูกับฝั่งมึงแต่สงครามข้างเนี้ยคือสงครามรุกรานจากประเทศเมึงมาประเทศกูนะดูเรื่องโอ้โหทุกคนฟังแล้วเป็นจังไดไอ้บอยเอ้ยเนาะ ทุกคนรู้สึกนวไดมีความคิดเห็นอะไรทุกคนสําหรับสาววอนเนาะที่แบบติดตามข่าวข่าวนี้กระถือวา่าไกลซิดเนาะมันมันตรงกันข้ามกับที่ไอ้บอยมีเวาเนาะตรงกันข้ามกับบอยคมเมนเวาเลยสิว่าจังไนบอยคมเมนบอกว่าส่งคามครั้งนี้เนาะเป็นประเทศไทยที่เป็นคนก่อแต่กองกันข้าม ที่สาวรได้หับมูข่าวที่ได้ห้าบูตามความเป็นจริงประเทศไทยโบได้เป็นคนก่อเพราะว่าอย่างประเทศไทยโบได้ยิงไปก่อนแต่ประเทศคามเรยนยิงไปก่อนนะทุกคนเอาเป็นอย่างไอ้บอยคือว้าแบบนี้คือว้าแบบปีนกัน,นเนาะแล้วบอกให้ประเทศไทยห้าพิสูจน์เนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่ทําลายปรสาสาทโซนหรือว่าบ้านเฮือนบ้านเรือนปรสาสาทโซน <Hey. S 1> บอกให้รับผิดชอบถ้าจะให้ประเทศไทยห้าผิดชอบเนาะอันนี้สาวรก็อยากจะบอกว่าประเทศเขมินก็ต้องหับผิดชอบนำนอนทุกคนเพราะว่าอย่างคําว่าส่งขามยิงคนเดียวเข้าบุห้องว่าส่งขามจะต้องมีการตอบโต้กันถึงจะห้องว่าส่งขาม แต่ที่แน่ๆขมิ้นยิงไทยก่อนเนาะประเทศไทยปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนั่นเองถ้าจะฮ้าผิดชอบเนอะประเทศเจ้าก็ต้องฮ้าผิดชอบเส้นเดียวกันซึ่งฮ้าผิดชอบไหวบ่คนที่เสียชีวิตคนที่ขาขาดประสาศนบริสุทธิ์บ้านเฮือนโรงพยาบาลเซเว่นปั้มน้ำมัน โรงเรียนอื่นๆหลายอย่างหับผิดชอบไหวบอ่อไอ้บอยก่อนสีเว้ายัางก็ต้องคิดโแม่นซีมาโยนให้ประเทศไทยอย่างเดียวเ,เจ้าก็ควรมีความหับผิดชอบเส้นเดียวกันแต่ที่แน่ๆเนาะบวควรเว้ากล่าวหากันแบบนี้เพราะคนทั่วโลกก็ฮู้ว่าไผ่ยงิงก่อนไผ่เป็นอะไรนั่นเองเนาะทุกคน ไอ้บอยนี่คือเว้าแบบว่าแบบมั่นใจตัวเองเกินมั่นใจลายแล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากคนไทยว่าสัสสำหรับที่เหาได้ฮับโฮข่าวนี่คือขมิ้นยิงก่อนเนาะได้ได้ไทุกคนเอ้ฮับบอยไอ้บอยเว้าออกมาแบบนี้ได้จังได ว้าตามความเป็นจริงได้เลยบอยเอ้ยเนาะประเทศไทยเพื่อนก่อสูญเสียสูญเสียคือกัน,นเนาะบอกว่าจะเป็นสูญเสียทางห้างกายอาวัยวะยกตัวอย่างคือสูญเสียขาทหารไทยนะขาขาดหลายนายไอ้บอยเนาะขาขาดหลยนายไดจนเดียวนี้เพื่อนต้องได้สร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาเป็นรองเท้า เนาะป้องกันแรงระเบิดอืมไอ้บอยเลียกมป่นไล่ล่ะเป็นคนเหตุแบบนั้นคนไทยเพื่อนบบได้วางเองเนาะโอ้ยบบสร้างสีเวาทุกคนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นฝีมือของคนไทยเป็นยอนคนไทยอยากมีสงครามอยากตีเอาดินแดนของคาเมน แต่กับข่าวที่เขาได้ฮับฮูนี่โกงกันข้ามกันไอ้บอยเอ้ยอยากให้ไอ้บอยเนาะเว้าตามความเป็นจริงได้เด้อตามที่ภาษาสนแต่ละประเทศได้ฮับฮูข่าวระมเบมินแบบนั้นเด้อเนาะไอ้บอยเบิ่งแล้วก็พิจารณาไปนำกันเป็นแนวใดมีความรู้สึกแนวใดทุกคนสําหรับคลิปนี้เนาะสาวรอก็แบบโอ้โหปวดหัวปวดหัวนําปวดหัวนําบอยคามิน เขาก็เว่าไปตามคลิปว่าไปตามสิ่งที่เราเห็นเว้าตามสิ่งที่เพื่อนว้าออกมาเนาะว่าตามสิ่งที่เพื่อนเอผยแพร่คลิปตัวเองออกมาแบบนี้เว่าวไปตามคลิปว้าไปตามความเป็นจริงและเฮาก็ออกมาพิจารณาไปําการเบิ่งว่าเป็นเอาไทุกคนคินเนดเอาไสามารถคอมเมนต์ได้ ตามคลิปเลยทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวรก็จะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้สาวนในเดือสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยากสปอร์ตสาวอนอยากให้กำลังใจสาวรก็อยากกดขามโฆษณาเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย